สวัสดีครับผมเบนซ์88นะครับวันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น Honda Civic ที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับหรือเรียกว่า Honda Civic FD นะครับผม นี่นะครับสำหรับ Honda คันนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับเกือบ1.2 ล้านนะครับคันนี้ ในส่วน Honda Civic FD คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 2007 นะครับตัวนี้ถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของเขาเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ รหัสเครื่องยนต์จะเป็น K20 นะครับในส่วนของแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ ออปชั่น ไม่ว่าจะเป็นระบบ Airbag นะครับมีทั้งหมด 4 ใบนะครับสำหรับ Honda Civic FD คันนี้นะครับ หรือวัยรุ่นที่มองหารถนะครับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับก่อนอื่นนะครับ Honda Civic คันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ 278,000 บาทนะครับ คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ราคาแค่ 278,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ รหัสเครื่องยนต์ K20 ในส่วนแรงม้าอยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 180,000นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ พาชมในส่วนของภายนอกรถก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานเลยนะครับขนาดล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ นี่นะครับ ยางใหม่นะครับยางเป็น Bridgestone Potenza มาให้เลยนะครับ ยางปี 2020 นะครับ นี่นะครับล้อแม็กขอบ 17 มาให้จากโรงงาน สำหรับตัวท็อปนะครับวิธีดูง่ายๆอีกอย่างนึงก็คือว่ากระจกมองข้างต้องมีไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะครับตัวท็อปเลย นี่นะครับถือว่าสวยมากคันนี้จะเป็นรถ สีออกฟ้าๆนะครับบอลฟ้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของภายในรถก่อนนะครับในส่วนออปชั่นภายในนะครับ ถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะมี cruise control มีอุปกรณ์ ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็ก4ใบนะครับสำหรับ Honda Civic FD คันนี้นะครับ ราคาแค่ 278,000 บาทนะครับ นี่นะครับ รถของเรานะครับเราจะเน้นรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้นะครับ รถเดิมนี่คือเป็นรถตำแหน่งเป็นรถของผู้จัดการนะครับ รถประจำตำแหน่งผู้จัดการนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ Honda ตลอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของประตูด้านหลังนะครับ นี่นะครับประตูด้านหลัง เบาะเป็นสีทูโทนนะครับนี่นะครับเบาะเป็นสีทูโทน ถือว่า ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับ Honda Civic FD Dog คันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับคันนี้จะเป็น Honda Civic FD นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์นี่นะครับเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 cc iVTEC นะครับ รหัสเครื่อง K20 นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2007 นะครับ ในส่วนด้านท้ายรถก็มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับของเราก็จะเน้นรถเดิมเช่นเคยนะครับรถเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับในส่วนของไมล์เราก็รับประกันให้นะครับนี่นะครับดูความเดิมของรถนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็น ตะเข็บกาวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ตะเข็บฝากระโปรงท้ายนะครับ อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงนะครับตะเข็บกาว ตรงร่องยางอะไหล่ก็ถือว่าเดิมหมดนะครับ สำหรับ Honda Civic FD คันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นรถปี 2007 นะครับ ในส่วนราคาอยู่ที่ 278,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะครับค่างวดนี้ถือว่าผ่อนสบายมากนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านซ้ายรถนะครับ นี่นะครับล้อแม็กนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแม็กตัวนี้วัยรุ่นเขาหาเยอะมากนะครับ สำหรับแม็กลายนี้นะครับ ในส่วนของประตูด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ ตะเข็บ ประตู เดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของประตูหน้านะครับ ในส่วนของประตูหน้าครับก็จะมี เพจรถบอกนะครับ นี่นะครับรหัสเครื่องยนต์ K20 นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากหารถนะครับผ่อนนะครับผ่อนสบายมากเลยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ 5 ปีนะครับ ราคานะครับ 278,000 บาทนะครับ 5 ปีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับอยู่ผ่อนอยู่ 7,300 บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะผ่อน4 ปีค่างวดอยู่ประมาณ 8,400 เท่านั้นนะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณ 180,000นะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับจะเป็นรถปี 2007 นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับจะเป็น K20 นะครับเป็นระบบ iVTEC นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ 2,000 นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ห้องเครื่องนี้เต็มมากเลยนะครับสำหรับ Honda Civic FD Dog คันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับความเดิมของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซ้ายและขวานะครับ ฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีเข้ามาให้เลือก2คันนะครับอีกคันนึงมาอยู่ประมาณ130,000 กิโลนะครับแต่คันนี้อยู่ที่ 186,000 นะครับ เราขายราคาเท่ากันนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ นี่นะครับห้องเครื่องนี้สวยมากนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนด้านในของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในส่วนห้องผู้โดยสารนะครับสำหรับ Honda Civic FD Dog คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะครับ สำหรับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ สำหรับรุ่นจะเป็น 2.0 EL นะครับ สำหรับออปชันที่เพิ่มขึ้นมาโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สำหรับตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag มีทั้งหมด4ใบนะครับในส่วนนี้ก็คือมีตรงพวงมาลัยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับตรงคอนโซลนะครับก็จะมีข้างเบาะมาให้นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ Airbag อย่างข้างละใบนะครับ แล้วก็ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาโดดเด่นนะครับจะเป็นระบบ Air Auto นะครับนี่นะครับ จะเป็น Air Auto มาให้เรียบร้อย นี่นะครับสำหรับ Honda Civic เครื่อง 2,000 นะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 186,000 กิโลนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ภายในนี้ เขาดีไซน์มาถือว่า ค่อนข้างดูสปอร์ตมากนะครับ ในส่วนออปชันด้านตรงพวงมาลัยนะครับ สามารถเปิดปิดเครื่องเสียงได้นะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ ออปชันถือว่าค่อนข้างเต็มนะครับ ก็คือเลือกเปิด เปลี่ยนคลื่นตรงพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนโหมดได้นะครับ FM AM นะครับ และในส่วนของด้านขวานะครับ
ใครมาบอกว่า
ออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับ Honda Civic ตัวท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ Cruise Control คือระบบล็อกความเร็วนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็นการ นี่นะครับ แล้วออปชันอีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบ นี่นะครับ มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบบวกลบนะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ ลูกค้าก็คือไม่ต้องไป ยุ่งกับคอนโซลเกียร์นะครับตรงพวงมาลัยนี้ก็คือสามารถ บวกลบเกียร์ได้เลยนะครับ มีระบบกันลื่นกันไถลมาให้เรียบร้อยนะครับ VSC นะครับ จะเป็นระบบกันลื่นกันไถลนะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ ถือว่าออปชันค่อนข้างเต็มมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ central lock นะครับ นี่นะครับออปชันถือว่าเต็มนะครับแอร์แบ็กมี 4 ใบนะครับ ในส่วน Civic คันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนี่เกือบ1.2 ล้านนะครับ คันนี้นะครับ เราขายที่ 278,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถของเรานะครับ เรารับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์รับประกันให้นะครับ คันนี้จะเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะมีการดีไซน์เพื่อเป็นความสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ เป็น two-tone นะครับ ไม่ว่าแผงข้างนะครับ ก็จะเป็น two-tone นะครับ จะเป็นดำตัด สีเบจนะครับ สีขีดนี่นะครับ เบาะนี่คือเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 2010 2007 นะครับ จะเป็นรุ่นยอดนิยมของ Honda นะครับ ที่ขายดีที่สุดนะครับ ราคารถใหม่เกือบ <coughs> 1,200,000 บาทนะครับ เราขาย 278,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับ มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าที่เป็นที่เกี่ยว ของนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Civic คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น Honda Civic FD นะครับ จะเป็น เครื่องยนต์นะครับ จะเป็น 2,000 จะเป็นตัวท็อปสุดก็คือ 2.0 EL คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2007 นะครับ ในส่วนรถป้ายแดงนะครับ เกือบ1,200,000 บาทนะครับ วันนี้เราขายที่ 278,000 บาทนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ หรือใครต้องการความแรงนะครับ คันนี้นะครับจะได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ รหัสเครื่องยนต์ก็คือจะเป็น K20 ครับ iVTEC นะครับ ในส่วนของแรงม้าของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ ออปชั่นถือว่าค่อนข้างเต็มนะครับ ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี Airbag มาให้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ Airbag ABS มาครบหมดเลยนะครับ แล้วในส่วน ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ขนาดยางนะครับ 215 45 R17 นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ เราขายที่ 278,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ในส่วนค่างวด 5 ปีนะครับ อยู่ประมาณ 7,300 บาทนะครับ ในส่วนของ 4 ปีค่างวดอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ก่อนอื่นเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ